พร้อมนะ
เห็นตำแหน่งนะครับ
นี่ครับ
เป้าหมายแรกคือวงกลมสีแดงนะครับ ตบเพื่อเปิดทาง โอกาสรวมกันทั้งหมดคือห้าลูกนะครับ
ครับ
ลูกแรก ตบเปิดทางเชิญครับ
เร็วเอ้ยเอา พร้อม
เฮ้ย เฮ้ย
ดับเทียนเลย
เออ
ดับไปแล้ว
ท่านคณะกรรมการครับ เรามักจะคุยกันนอกรอบว่าเราอยากมี time machine เดินทางไปอนาคตดูความก้าวหน้าของเด็กๆที่มาซูเปอร์เทนว่าพวกเขาจะเป็นยังไง เมื่อประมาณ สี่ ปีที่แล้วซีซั่นหนึ่ง เด็กคนแรกที่มาซูเปอร์เทนกับความสามารถปิงปองหรือว่าเทเบิลเทนนิสผ่านไป สี่ ปีเขายังยืนหยัดบนเส้นทางสายนี้และแน่นอนครับเขาเติบใหญ่และเติบโตมากขึ้น
วันนี้นี่นะ
แล้วถ้าทำได้ฝันคืออะไรครับ
อยากได้เครื่องดื่มบำรุงให้ย่าครับ
เครื่องดื่มบำรุง
คืออะไรฮะ
ย่าอยากให้ย่าอยู่กับผมเป็นนานๆนะครับ
เราก็จะให้น้องขนมปังเสิร์ฟนะครับให้โดนตรงนี้ครับ
ครับ
แล้วให้ลูกมันตกลงในแก้ว
ไปครับ
ที่สุด
น่าดีใจว่า
ภารกิจนี้ต้องตบจนแตกครับ ไปครับ
ทรงดีอ่ะ
ทรงดีทรงดี
ทรงดีมาก
ชอบชอบท่าดีใจครับ
โอ้สี่ปี โอ้โห
เฮ้ยโอ้โห
หนุ่มแล้วอ่ะ
โอ้โหตัวใหญ่มาก
ไม่คิดจะโตขนาดนี้นะ
เลยเลย
ตรงนั้นแหละเอออ่ะ
ก้าวก้าวก็ยาวไง
ครับผม
สวัสดีครับ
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 พิมภพศรีถาวรชื่อเล่นชื่อหนมปังครับผมอายุ สิบสี่ ปีมาจากโรงเรียนช่อฟ้าเซิงวันนี้บำรุงครับผม
นี่ดิฉันปรับจูนภาพในหัวไม่ทันนะเนี่ยทำไมมันโตขนาดนี้ล่ะลูกเอ้ย แล้วนี้คุณย่ามาด้วยวะเนี่ย
มาครับมาครับ
โอ้ คุณย่าเป็นไงสุขภาพแข็งแรงอยู่ไหม
ครับผมสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปแข่งกับผมทุกแมตช์เลยครับ
โอ้ยน่ารักจัง
ตอนตอนนี้ สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับ
คุณพระ
ตอนนั้นตัวเท่าเรานมผม ตอนเนี้ยผมตัวแล้วเท่าเรานมเขา
สี่ปีทำไมมันสูงแบบพรวดพราดอย่างเงี้ยลูกฝีมือของเราตอนนี้ล่ะเป็นไงบ้างพัฒนาไปถึงไหนละ
ก็เมื่อสองปีที่แล้วครับผมได้ที่สามของยุวชนเอเชียครับผม
โอ้
ว้า
เก่งมาก
ว
ที่สามของยุวชนเอเชีย
แล้วก็ได้มีสิทธิ์ไปยุวชนโลกที่ประเทศโอมานครับผม
ว้า
อืม
แล้วก็
ว
แมตช์นั้นผมได้ที่สิบสี่ของยุวชนโลกครับ
อ๋อทั่วทั่วโลกเลยเหรอ
ว้าว
ครับผมเขาคัดเป็นโซนเป็นทวีปเอาครับแล้วก็
โอเคโอเค
ครับ
ใหญ่ไปเรื่อยๆใหญ่ไปเรื่อยๆจนครอบคลุมทั้งโลกอะครับ
อ๋อโห เป้าของเรายังเหมือนเดิมอยู่ไหม
ครับเหมือนเดิมครับ
นั่นก็คือ
ครับ
ไปโอลิมปิกให้ได้สักครั้งหนึ่งครับ
อืม
นี่
เชียบ
โอเคนะ
วันหนึ่งซ้อมมีตารางซ้อมไหมครับว่าวันหนึ่งต้องซ้อมกี่ชั่วโมงซ้อมอะไรยังไงบ้างอะครับ
เอ่อมีครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพ่อกับโค้ชที่จะเป็นคนจัดตารางพวกนี้ให้ครับ
อ
คุณพ่อเป็นโค้ชให้ให้อยู่แล้วปกติ
ืม
ใช่ครับพ่อก็เป็นโค้ชด้วย
อืม
แล้วอย่างสมมุติถ้าแบบไปแข่งแล้วแพ้มาอย่างเงี้ย คุณพ่อแบบ ทำยังไงบ่นไหม
เอ่อต้องดูว่าแพ้ยังไงครับแพ้ใครอะไรอย่างนี้ด้วย
อ่าอ่าอย่าง
คือเราเป็นนักกีฬาที่มี ranking นะครับก็คือต้องมีมาตรฐานของตัวเองถ้าเราแพ้แบบเอ่อใครก็ไม่รู้อย่างเงี้ยก็สมควรโดนด่าถูกต้องไหมครับ
อืมสมควรตัวเองก็รู้สึกว่าสมควรโดนว่า
เออ
ใช่ครับ
อ่า
เออ
แล้วแล้วมีท่าแบบเวลาที่ตบลงเสร็จแล้วมีท่าดีใจอะไรแบบว่าเป็นเป็นเอกลักษณ์เราไหม
อืม
มีครับมีมีตลอดครับ
เป็นไงฮะ
ยัง
ก็เอ่อถ้าแมตช์ตึงๆนี้ใช่ไหมครับก็จะแบบ
อ่า
โชว์เลยโชว์อะไรเงี้ยผมปล่อยแบบฟรีฟรีมากเลยคือมันกดดันมากๆ
นี่
เออ
ครับในสนามแข่ง
เฮ้ยจำได้ตอนที่เขามาครั้งที่แล้วเขาก็อย่างนี้เหมือนกัน
เหรอ
ใช่ครับถ้า
นะ
อ๋อเหรอ
ถ้าเวลากดดันอะไรเงี้ยผมจะเป็นบ่อยครับ
เหรอ
เออมีเฮ้ออะไรอย่าง
ครับนั่นแหละครับ
อันนั้นใช่ไหม
อ๋อ
เออ อืม
คือมันเหมือนเรียกพลังอะไรอย่างงี้ใช่
อ๋อ
ใช่ครับ
ไหมลูก
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็เอ่อมีคนเคยบอกผมตอนแข่งด้วยนะว่าที่ผมร้องน่ะเขาเก่งเขาเลยเขาเลยแบบตีไม่ออกแล้วแพ้ผมเลย
อ๋อเหรอเพราะเสียงเราด้วย
อ๋อ
ครับ
เอามัน
ครับผม
ข่มขวัญ
ข่มได้นะครูพี่หอยจริงๆนะครู
จริงจริง
มีเยอะครับมีเยอะอย่างรุ่นน้องจับฉลากเจอผมเงี้ยก็จับเจอผมปุ๊บร้องไห้เลยไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง
ครูเออจริงจริงจริง
เขาคงตกใจตอน
เขากลัวเสียงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตอนเปล่ง
โคตรเด้เราจริงเราตกใจเหมือนกันนะ
ครับ
เอออืม
วันนี้ ผ่านมาสี่ปี ฝีมือต้องดีขึ้นกว่าเดิมนะ
ครับผม
โอเคแล้วความฝันวันนี้อยากได้อะไรกลับไปลูก
อยากได้กระเป๋าเดินทางครับผม
อ่าทำไมอ่ะทุกวันนี้เป็นเป็นยังไงอยู่ลูก
อันเก่าที่ได้จากรอบที่แล้วพังแล้วครับ
โอ้
โอ้โหใช้สี่ปีเลยเหรอ
สี่ปีแล้ว โอ้โห
ครับ
โอ้โหเป็นคน
เอ็นดู
ล้อหักไปสามข้างแล้วครับ
เออเจ๋งว่ะ
พุทโธเหลือเหลืออยู่ล้อเดียว
รอไปสามภาค
ครับ
พุทโธ
เดี๋ยวได้ขนมปังบอกอยากได้กระเป๋าเดินทางเลยฮะแล้วอยากได้กี่ใบลูก
ค่ะ
อยากได้สองใบครับของผมแล้วก็ของย่าครับ
อยากได้สองใบเลยนะ คุณย่าอีกใบหนึ่งโอ้เขารักคุณย่านะ
น่ารักกับคุณย่า
เขารักกันแล้วคุณคุณย่าก็ไปไหนด้วยตลอดเลย
ครับผม
โอ้ดีจังดีจัง
อืมโอ้น่ารัก
อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวให้กระเป๋าคู่
อืมกระเป๋าคู่สีเดียว
นะคะ พร้อมที่จะโชว์ความสามารถหรือยังลูก
พร้อมแล้วครับผม
ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ครับ
ขนมปัง
สวัสดีครับ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย ผมขอ
ครั้งที่แล้ว
ยืนเทียบ
โอ้โห
สูงกว่าพี่ซุปอีกอะ โอ้โหสูงกว่าพี่ซุปเลยอ่ะ
ผมไม่อยากเดินไปเลย
เด็กๆโตงอกงามส่วนพวกเรานั้นไซส์ ตัวเล็กลง
เหมือนจอยเหมือนจอยเสื่อม
ขนมปังลูกคุณพ่อเนี่ยถ้าเกิดว่า แพ้แบบไม่ควรแพ้เนี่ยพ่อจะดุ
ครับใช่ครับ
ลองนึกภาพนะลูกเดี๋ยวจะมีโต๊ะปิงปองมาตั้ง แล้วให้หนูดวลกับกรรมการแล้วหนูแพ้กรรมการ คุณพ่อจะแสดงออกอย่างไร
เดี๋ยวนะคุณซุปนะ
ครับ
ผมไม่อยากรังแกเด็กนะคุยก่อนนะ
คือพี่มีมีมีเชิงทางนี้
ผมอะเกือบจะเป็นนักกีฬานักปิงปองโรงเรียนตอนอยู่คริสเตียนนะ
เฮ้ย
แต่ผมมันไปเอาดีทางบอลก่อนนะ
นี่พี่ป๋องพูดจริง
จริง
ตอนนั้นในชั้นระดับชั้นพี่นักเรียนเรียนสองคน เรียนกี่คนพี่
สามดิ
ชั้นมีเป็นเจ็ดแปดห้องเลย
ซึ่งพี่จะเป็นตัวแทนเลย
พักเที่ยงเนี่ยผมต้องรีบวิ่งไปจองโต๊ะปิงปอง
พี่ลูกเสิร์ฟที่เด็ดคือลูกอะไรพี่
ผมผมจะลูกเสิร์ฟมันจะเป็นอย่างเงี้ยจริง
โอ้โห
ขนมปัง สนใจไหม
จบแล้วจบแล้ว
สนใจครับสนใจ
จบแล้วจบแล้ว
แล้วยังมีลูกนี้นะลูกกระจก
เฮ้ย
เนี่ยลูกกระจก
ลูกกระจกด้วยเหรอ
ดูนะลูกกระจกตึงตึง
เฮ้ย
ลูกกระจก
ขนมปังเดี๋ยวเจอพี่ป๋องหน่อย
ได้
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมครับพร้อม
คุณอย่าดูถูกผมผมนักกีฬาจริงๆ
เฮ้ยไม่
พี่มั่นใจนะ
โคตรมั่นใจ
โอเค
โอ้โหอยากเห็นเลย
ทีมงานพี่ซุปขอโต๊ะปิงปองครับ เฮ้ยคนรู้จักลูกกระจกนี่ไม่ธรรมดา
ลูกกระจกโอ้โห
คนรู้จักลูกกระจกต้องมีห้าสิบขึ้นเนี่ย
ไม่ธรรมดาจริงด้วย
ลูกกระจกโอ้โห
สิบสี่สูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ดใช่ไหม
สูงอีก
มีได้ลูกร้อยแปดสิบได้แน่
มีแน่
ครับผม
ท่านกรรมการครับ
ครับ
โต๊ะตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่ป๋องเชิญครับ ขนมปังลูก
ครับ
ใครได้สองแต้มกว่าชนะ
โอเคครับ
อ่ะนี่
อุ้ยมีเปลี่ยนไม้ด้วย
กล้ารับลูกกระจกไหมลูก
ครับผมขอลองหน่อยครับ
เสียฟอร์มนะคุณพ่อคุณพ่อนะอย่าไปดูน้องนะ
พี่อันนี้ไม่นับแต้ม
ใช่
ไม่นับแต้มขอลูกกระจกหน่อยอุ่นเครื่องนะอุ่นเครื่อง ไปครับ
เออป๋องป๋องเปลี่ยนจากชื่อว่าลูกกระจกเป็นลูกกระจอกได้ไหม
พี่ พี่ผมดูทรงนะ
เป็นไง
ลูกกระจกเอาไม่อยู่
อ่าฮะ
ผมต้องใช้บางอย่างช่วยพี่
ได้ครับ
เพื่อให้มันสูสีขึ้น
โอเค
ทีมงานครับขอไม้พิเศษครับ
ไม้อะไรครับ
นี่คือไม้ระดับตำนาน ให้เลือกได้ว่าพี่จะใช้หรือให้น้องใช้ นี่คือไม้ระดับตำนานครับ
ผมเคยเห็นตั้งเคยเห็นแค่โดนัทมีรูตรงกลางคุณใช้อันนี้เลยเหรอ แล้วตียังไงอะ
ผมจะไปตียังไงล่ะคุณซุป
พี่ให้เขาใช้ดิ
ก็เขาใช้ดิ
เขาใช้นี่เสียเปรียบเลย ขนมปังลูกขอเปลี่ยนไม้
ครับ
เออ
เฮ้ย
นี่เราเราโกงน้องขนาดนี้เลยเหรอคะ
เรียกว่าต่อครู
อ๋อเหรอ
ใครได้สองแต้มก่อนชนะ
เอาเลยนะครับ
เอาครับ พี่ป๋องพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
พร้อม เริ่มครับ
โชเดะ จุ๋งตุ้ง
ยากยากยาก
เฮ้ย
หนึ่งศูนย์ครับขนมปังนำครับ ไปเสิร์ฟครับพี่ลูกกระจกต้องมาแล้ว
กระจกเลยกระจกโอ้กระจกนี้ตายเลยอะ
ไปเสิร์ฟศูนย์หนึ่ง เฮ้ยรับได้
โอ้โห
นี่ สองศูนย์แล้ว
ไม่คิดว่าจะรับกลับมาได้
เฮ้ยลูกกระจกเนี่ย
ใช่
เขารับมา
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นลูกนางแอ่นนะจะดีกว่านี้
พี่ไหวไหวไหมไหวไหม
นี่
ลองดูลองดูลองดูนะ พร้อม ไปครับ ก็สรุปผลการแข่งขันครับ น้องขนมปังก็เฉือนไปอย่างสูสีสามศูนย์
ไอ้พี่ป๋อง ไปตัดแว่นไป
ผมมีตัวช่วยพี่
ดี
ทีมงานครับพี่ซุปขอตัวช่วยครับ
จัดมาพี่ซุป อะไร
นี่คือ อุปกรณ์ที่จะให้พี่เลือกให้ขนมปัง ให้เขาใช้อะไรเล่นกับพี่
โอ้โห
พี่เลือกเลย
ผมเอาดิ
ไอ้ขนมปัง ขนมปังลูก
ผมชนะแน่เนี่ย
ผมว่าสองแต้มพอ
โอเคผมชนะแน่
ใครได้สองแต้มกว่าชนะ
ผมชนะแน่
เอาละ
พร้อมสองแต้มนะพี่
ได้ครับ
เร็วเร็ว
เฮ้ยเลย
เอาไปอีก
เฮ้ยได้ว่ะ เฮ้ยได้ว่ะ
ลูกมันใส่เข้า
เกิดอะไรขึ้น
หนึ่งศูนย์ครับ
ตบไม่ถึง ตบไม่ถึง
เออเหรอ
พี่เสิร์ฟก็ยาก คนเสิร์ฟก็ยาก
โดนแน่
ขนมปังนำหนึ่งศูนย์นะลูกอีกแต้มเดียวชนะเลย
ป่ะตัวเร็วเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยโจ
หนึ่งเท่าครับหนึ่งเท่าพี่มาแล้วมาแล้วแต้มเดียวแต้มเดียวแต้มเดียวพี่ พร้อมไปครับ ได้ยังไงอ่ะ
อะไรโชว์อะไร
เดียวว่ะ
พี่ถือว่าเป็นแมตช์มิตรภาพ
โอเค
ให้เด็กได้เรียนรู้ว่าระดับโลกเป็นยังไง
ถูกต้อง
วันนี้หนูได้เรียนรู้หลายอย่างจากพี่ป๋องนะลูกอะไรบ้างที่เราได้ประโยชน์จากการตีในครั้งนี้ลูก
รู้ว่าการใช้ไอเนี่ยครับ ใช้ยาก
จะยาก
แค่นั้นเอง
มาก
ขอบคุณมาก
ที่สอนน้อง
ยินดีครับ
ขอบคุณป๋องมากครับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ครับ ดูไว้หอยดูไว้
อะไรนะ
เก่งดูไว้
อ๋อเหรอหายใจทันไหม
เข้าสู่ภารกิจจริงจังดีกว่าครับ ทีมงานครับอุปกรณ์มาครับ
มาแล้ว เฮ้ย
โอ้เดาไม่ออก
ตีหยอดเหรอ
ตีให้หยอดให้ลงเนี้ยเหรอคะ
โจทย์นี้คือ trick shot ครับขนมปังต้องอยู่ฝั่งนั้นครับแล้วเสิร์ฟลูกปิงปองให้ลูก
อืม
side โค้งมาลงแก้วใบนี้ ขนมปังลูกโอกาสสามครั้งลงลูกเดียวคือทำภารกิจสำเร็จนะครับ พร้อมแล้วไปได้เลยครับ
เร็วเร็วเอ้ยซะ
เฮ้ย
มาแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เชียร์นะ
นิดเดียว
เฉียวเฉียด
เชียร์นะ
ลูกแรกเฉียดนะครับ
โอ
ลูกต่อไป้ลูกที่สองนะครับ
ย
ส่วนลูก
ยากยากยาก
ลูกที่สองมาครับ เอาละครับลูกกลิ้งไปแล้วกลิ้งไปแล้ว
เฮ้ย
เนาะ
โชเร่โชโชเร่ลูกสองได้นะครับ จริงๆภารกิจผ่านแล้ว แต่ขออีกลูกครับ ลูกสามขอลงอีกลูกครับ
โอ้โห
พร้อม ได้ไหมลูก
ครับ
โอ้ย
โอ้
เชิญครับ
นั่นล่ะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
โชเร่โชโชเร่
ย โอ้ไม่ชนเม็ดด้วย
สุดยอด
โอ้โห
เข้าสู่ภารกิจต่อไปครับโจทย์นี้ต้องมีคนมาช่วยเสิร์ฟให้น้องขนมปังครับ
ครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพ่อครับเชิญครับคุณพ่อครับ
อ๋อคุณพ่อเลยอ๋อ
พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
โอ้ย
ฮัลโหล
โอ้ย
เออ
คุณพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพ่อ
พ่อครับ
ครับ
เดี๋ยวจะให้พ่อมาช่วยส่งลูกปิงปองให้ขนมปัง
ครับ ครับ
ทำภารกิจของเราทีมงานครับพี่ซุปขอโจทย์ครับ
ครับผม
โอ้โห
อื้อหือ
โอ้โห โอ้โห มีบังด้วย
ท่านกรรมการครับ ผมเชื่อว่าเดาไม่ยาก
ไม่ยากนะฮะ ตีเอ่อตีลูกปิงปองอ้อมไปดับไฟ
อ้อมไปดับไฟ
อ้อมฮะ
ผมชอบเขาอ่ะ
นะเราไม่เคยผิดหวังนะพี่หอยนะ
เสียเวลาจริงๆนะคะพี่
ไหวไหมลูก
ผมชอบเขา
อ้อมเหรอครับ
อ้อมได้นะเนี่ยเดี๋ยว
อ้อมไปดับไฟ
อ้อมไปเลย ตีตบปุ๊บ แล้วอ้อมใช้โค้ง
พี่ พี่มีเวลาไหมผมให้โอกาสน้องสองหมื่นครั้ง
เปลี่ยนโจทย์นะครับ เปลี่ยนโจทย์นะครับ
โจทย์ของเราคือ ตีเข้ามาตบที่จุดแดงครับ จุดแดงพอโดนตบเนี่ยไม้จะเป็นรูแล้วเมื่อไม้เป็นรูจะมี รูมองไปที่เทียนได้ให้น้องตบเพื่อดับเทียนครับ
โอ้ ซึ่งต้องทะลุรูนี้
โอกาสตรงนี้ครับให้โอกาสรวมกันห้าครั้ง
ห้าครั้ง
พ่อเสิร์ฟห้าลูกเพื่อทำสิ่งนี้ครับพ่อครับขนมปังครับ
ครับ
สามารถเลือกตำแหน่งได้ว่าจะวางตรงไหนครับ คุยกับพ่อได้ลูกเชิญครับ
อ้อมมาแต่แถวนี้นิดหนึ่ง
เดี๋ยวลองดูนะ ตรงเนี้ย
มันจะได้ตี
เนี่ย หรือฝั่งนี้
พี่ขุนครับรบกวนจุดเทียนครับ
พร้อมนะ
เห็นตำแหน่งนะครับ
นี่ครับ
เป้าหมายแรกคือวงกลมสีแดงนะครับ ตบเพื่อเปิดทาง โอกาสรวมกันทั้งหมดคือห้าลูกนะครับ
ครับ
ลูกแรก ตบเปิดทางเชิญครับ
เร็วเอ้ยโอ้
พร้อม
เฮ้ย เฮ้ย
ดับเทียนเลย
เออ
ดับไปแล้ว
เออ คือคืออย่างนี้นะฮะตามเจตจำนงเป้าประสงค์ของรายการเนี่ย
ครับ
ให้ตีผ่านช่องนี้เพื่อให้ช่องนี้เป็นรูพอเป็นรูปุ๊บจะเห็นเทียนพอเทียนก็ค่อยตบดับเทียนแต่น้องตีทีเดียวดับเทียนเลย ไม่ได้ครับพี่ขุนมาจุดเทียนมาจุดเทียนจุดเทียนนี่คือ คือเกินเป้าหมายไปหน่อย
ครับเกินเป้าหมายครับ
คือผมยังยืนยันว่าต้องลอดรูนี้เพื่อดับเทียน
อ๋อ
โอกาสเหลือสี่ครั้งครับพวกเราครับกำลังใจกับคุณพ่อและขนมปังครับ
ถูก
พร้อมนะครับ
เห็นนะ เห็นเหลี่ยมนะ
ได้อยู่ได้อยู่
บิดอย่างเดียวเลยนะบิดเข้ารูนะอืม
พร้อมแล้วไปครับ
โอ้โหพร้อม
เร็ว
เอ้ยโดนขอบครับโอกาสเหลืออีกสามครั้งนะครับ โอกาสเหลือสามครั้ง ไปครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหดับเทียนครับ ขอบคุณคุณพ่อแม่ครับเชิญครับ
เก่งมากเลย
ทีมงานครับรบกวนด้วยครับ ผมเห็นน้ำตาเทียนกระจายเลย
ใช่
สวยมาก
ชัดเจนเลย
สวยงาม
ท่านผู้การครับวันนี้เป็นอีกวันที่พวกเราอิ่มใจภูมิใจที่ได้เห็นเด็กที่เรารู้จัก เติบโตและแข็งแรงในความฝันของเขานะครับได้พบกับขนมปังอีกครั้ง พวกเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจค่ะ ดีใจที่เราเคยพูดกันไว้ว่าเออเราอยากเห็นนะว่าเด็กของเราที่มาเนี่ยจะโตไปเป็นแบบไหนแล้วก็สมความปรารถนาเลยความมุ่งมั่นของหนูที่มันไม่เคยเปลี่ยนไปเลยเนี่ยรักษาความมุ่งมั่นรักษาวินัยแล้วก็รักษาความอ่อนโยนนี้ไว้มันจะให้หนูเป็นทั้งผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นที่รักนะลูกนะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้การครับความฝันของน้องขนมปังก็คือว่าอยากไต่เต้าไประดับโลกโอลิมปิก table tennis ระหว่างทางนะครับเขาต้องเก็บสะสมคะแนนเราก็ต้องเดินทางไปตามจังหวัดนั้นจังหวัดนี้นะครับสิ่งที่จำเป็นมากคือกระเป๋าเดินทางครับเคยมาขอจากรายการครับขอให้ย่าขอให้ตัวเองผ่านมาสี่ปีกระเป๋าชำรุดแล้วครับวันนี้อยากขอกระเป๋าอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อใช้ในการเดินทางแล้วก็แข่งขันครับทั้งสามท่านครับ
พวกเราสามคนให้
ผ่
ผ่าน
ผ่านค่
านขอบคุณคร
ครับ
ะ
ับ
กระเป๋าเดินทางให้ย่าและขนมปังนะลูก
ครับ
พี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวการเติบโตเรื่องราวความฝันของน้องขนมปังให้พี่ๆบริษัทปตท.จำกัดมหาชนทราบแล้วพี่ๆเขายินดีดีใจมากและเตรียมสิ่งนี้ให้ขนมปังลูกหันหลังลูกพี่ๆทีมงานครับขอความฝันของขนมปังด้วยครับจากพี่ๆบริษัทปตท.จำกัดมหาชนครับสวยเนาะ ขนมปังพร้อมไหมลูก
ครับผม
หันมามองได้แล้วครับ
ขอบคุณครับ
ใบไหนขนมปังใบไหนให้ย่าดีลูก
เอาอันนี้ออกแล้วกัน <laughs> ครับผม
อันนี้นะลูกนะนี่ให้คุณย่านะ
ครับ
แล้วก็มีกิฟต์เซตจากพี่ก๊อตจิโอ้โหตรงนี้ครบครันเลยทั้งหมวกทั้งตุ๊กตานี่ให้คุณย่าฝากคุณย่ากอดนอนหรือให้ขนมปังดี
ผมดีกว่าครับ
ก๊อตจิให้พี่ขนมปัง
โถเอ็นดู
ก๊อตจิให้ขนมปังนะ
ครับผม
เรามีกระเป๋าให้ด้วยตรงนี้ gift set พิเศษมอบให้ด้วยวันนี้มีกระเป๋าเดินทางสองใบบวกทุนการศึกษานะครับจากพี่ๆบริษัทปตท.จำกัดมหาชนรวมมูลค่า สองหมื่น บาทให้ขนมปังครับ
ขอบคุณครับ
ขนมปังครับทำสำเร็จอีกแล้วลูกอยากบอกความรู้สึกตรงนี้กับใครที่สุดอยากพูดกับใครลูก
เอ่อย่าครับ
ย่าใช่ไหมลูกขนมปังลูกพี่ซุปให้ขนมปังยืนตรงนี้เนาะขนมปังครับพี่ซุปจะเว้นระยะห่างให้ขนมปังถอดแมสแล้วก็อยากพูดอะไรในใจกับย่าพูดผ่านกล้องนี้ได้เลยลูก
ถอดไหมเลย
ถอดเลยครับ
อยากให้ย่าไปแข่งกับปังไปอีกนานๆนะครับ อยู่กับปังไปอีกนานๆ ดูปังไปแข่งระดับนานาชาติให้ ให้ได้นะอยู่ให้ถึงนะฮะ ปังอยากให้ย่าอยู่กับปังอีกนานๆครับ ถ้าโตมาผมจะดูแลย่าให้ดีขึ้นครับผมขอบคุณครับ
รักแม่ขนาดไหนไหมรักแม่โคตรๆเลย
ปังรักย่านะ ครับผม
เด็กผู้ชาย
มีละ
ขนมปังลูก ขอเป็นกำลังใจให้ขนมปังตั้งใจมุ่งมั่นฝึกซ้อม และมีความสุขกับทุกวันกับเทเบิลเทนนิสที่เรารักนะลูกนะ อัจฉริยะพันจิ๋วเทเบิลเทนนิสของเรานะครับ น้องขนมปังครับ ถือกระเป๋าลูกที่ช่วยถืออ่าขนมปังลากกระเป๋าไปเนาะ สบายเลยเบาๆเนี่ยใช่ไหมกระเป๋ามันเบามากเลย
ขอบคุณ
ครับ
คร
ครับ
โชคดีลูกโชคัดีครับ
บ
เก่งมากครับ
โชคดีสู้ๆ
ท่านผู้การครับ ตอนนี้มีข่าวดีครับ King Power เนี่ยอายุครบ สามสิบสอง ปีแล้ว ก็เลยอยากจะชวนท่านผู้ชมเนี่ยมาฉลอง สามสิบสอง ปีกับโปรโมชั่นแรงที่สุดแห่งปี Delight and Surprise เที่ยวทิพย์เที่ยวไม่ได้แต่ใจอยากช็อปครับ พบกับสินค้าหลากหลายจากแบรนด์ดังทั่วโลก เลือกช็อปแบบไม่ต้องมี flight บิน พร้อม home delivery ส่งฟรีถึงบ้าน คุ้มค่ากว่าเดิมครับ เมื่อช็อปด้วย Cash Card ที่ King Power รางน้ำพัทยาและภูเก็ต หรือช็อปผ่าน สอง ช่องทางออนไลน์ พบกับโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ มีถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับครูช็อป
ครับ
ดิฉัน
ด่วนช็อปด่วน
โหลดแอปค่ะโหลดแอปเลยค่ะ
ช็อปด่วนเลยช็อปด่วนเลย
มือสั่นค่ะ
ซุปเปอร์เทนทุกวันเสาร์ห้าโมงเย็น